Lola's Kitchen ร้านอาหารสัญชาติฟิลิปปินส์ที่มี concept คือ Home of Filipino Delicacies ซึ่งทางร้านนะครับตั้งใจอยากให้ชาวฟิลิปปินส์ในไทยที่คิดถึงบ้านได้มาทานอาหารฟิลิปปินส์แท้ๆ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมและเลตตี้ จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ร้านอาหารสัญชาติฟิลิปปินส์ชื่อร้านว่า Lola Kitchen จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ Lola's Kitchen ร้านอาหารสัญชาติฟิลิปปินส์ที่มี concept คือ Home of Filipino Delicacies ซึ่งทางร้านนะครับตั้งใจอยากให้ชาวฟิลิปปินส์ในไทยที่คิดถึงบ้านได้มาทานอาหารฟิลิปปินส์แท้ๆ โดยเชฟชาวฟิลิปปินส์ครับ รสชาติทานง่ายสไตล์ home cook ที่เหมือนคุณยายทำให้ทานที่บ้าน หวังจะช่วยให้ชาวฟิลิปปินส์ในต่างถิ่นนะครับได้หายคิดถึงบ้านเกิดได้บ้างไม่มากก็น้อย นอกจากนี้นะครับคำว่า Lola ในภาษาฟิลิปปินส์ยังแปลว่าคุณย่าหรือคุณยาย จึงยิ่งตอกย้ำ concept ของทางร้านเข้าไปได้อีกครับ ซึ่งบรรยากาศภายในร้านนะครับถูกตกแต่งแบบ tropical style แถมที่นี่นะครับยังอยู่ไม่ไกลจากสถานทูตฟิลิปปินส์จึงทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นชาวฟิลิปปินส์นั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เมนูอาหารของเราก็ได้มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยว่าทุกเมนูตรงนี้เป็นเมนูที่ใครมาเยือนร้านนี้ต้องสั่งเป็นอย่างแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยนะครับ ซึ่งหน้าตาเหมือนหมูต้มซีอิ๊วเขามีชื่อว่า Adobo Pork Adobo เป็นเมนูหมูตุ๋นในน้ำส้มสายชู ซอสถั่วเหลืองและกระเทียมครับ รสชาติทานง่าย ให้ความรู้สึกคล้ายทานเมนูหมูตุ๋นแบบหวานๆในบ้านเรานั่นเองครับ บูลาโล อีกหนึ่งเมนูนะครับที่ชาวฟิลิปปินส์นิยมสั่ง เมนูนี้จะเป็นซุปเนื้อครับที่ต้มจนนุ่มมาพร้อมกับไขกระดูก กวางตุ้ง และข้าวโพด น้ำซุปสดแล้วคล่องคอมากเลยครับ ไม่ได้มันจนเกินไป ซึ่งเมนูนี้ถือเป็น comfort food ของชาวฟิลิปปินส์เลยก็ว่าได้ครับ Daing na Bangus ปลานวลจันทร์ทอด ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับกะปิหวานและเครื่องเคียงครับ เนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน ทานคู่กับเครื่องเข้ากันสุดๆ ซึ่งคำว่า bangus นะครับ แปลว่าปลานวลจันทร์นั่นเองครับ Sinigang na Bangus เมนูปลานวลจันทร์ต้มเปรี้ยว จะมีรสชาติออกเปรี้ยวนำครับ จนทำให้หลายๆ คนเนี่ยเรียกเมนูนี้ว่าต้มเปรี้ยวนั่นเองครับ และเมนูที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเมนู signature ของร้านนี้นั่นก็คือ Crispy Pork Sisig ครับ Crispy Pork Sisig เป็นเมนู signature ที่ใครมาทานร้านนี้ก็ต้องสั่งอย่างแน่นอนครับ เป็นเมนูกระทะร้อนที่ใช้หมูกรอบทอดหั่นเต๋า ใส่พริกหยวก หอมหัวใหญ่ top ด้วยไข่และส้มจี๊ดหรือมะนาว ซึ่งวิธีการทานนะครับคือเราจะต้องคลุกให้ทุกอย่างเข้ากันทั้งกระทะ ยิ่งถ้าทานตอนร้อนๆบอกได้เลยว่า crispy สมชื่อเมนูเลยครับ อย่ารอช้ากันเลยดีกว่าครับ เราไปลองกันเลยว่า เมนูอาหารฟิลิปปินส์นั้นจะมีรสชาติเป็นอย่างไร ลองมาชิมกันครับ หลังจากที่เรากินของคาวกันเสร็จแล้วนะครับ ทางร้านก็ยังมีเมนูของหวานที่เป็นสไตล์ฟิลิปปินส์อย่างเมนูนี้เลยครับ leche flan เป็นคัสตาร์ดสไตล์ฟิลิปปินส์มาพอดีเลยครับทุกคน ขอบคุณครับ นี่เลยครับ Leche flan เป็นขนมคาราเมลคัสตาร์ดของฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งทำมาจากไข่แดง นม และน้ำตาล ราดด้วยคาราเมล ใครสายหวานนะครับ บอกได้เลยว่าต้องชอบเมนูนี้แน่นอน เพราะทั้งหวานและนุ่มลิ้นมากๆครับ Halo Halo ถ้าเกิด Crispy Pork Sisig นะครับ เป็นเมนู signature ด้านของคาว Halo Halo ก็ถือเป็นเมนู signature ด้านของหวานนั่นเองครับ เพราะตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีโต๊ะไหนที่ไม่สั่งเมนูนี้เลยครับ ซึ่งเจ้า Halo Halo นะครับจะคล้ายๆน้ำแข็งใสในบ้านเรา แต่จะมีไอศกรีมเผือกที่ทางร้านทำเองโปะไว้ด้านบนอีกด้วยครับ ถือเป็นการปิดท้ายมื้ออาหารที่ลงตัวและสดชื่นมากๆเลยครับ เอาละครับวันนี้บอกทุกคนเลยนะครับว่าวันนี้เป็นอาหารฟิลิปปินส์มื้อแรกของแมวเหมือนกัน ซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากลองมาเปิดประสบการณ์กับอาหารฟิลิปปินส์ซึ่งรสชาติเหมือนคุณย่าทำให้ทานที่บ้าน สามารถตามกันมาได้ที่ร้าน Lola's Kitchen ร้านตั้งอยู่ปากซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า ครับ ถ้าเกิดเดินทางมาโดย บี ที เอส ร้านตั้งอยู่ห่างจาก บี ที เอส ทองหล่อ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ หรือเพื่อนๆ คนไหนอยากดูรีวิวเพิ่มเติมของร้านนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชัน Retty ได้เลยครับสำหรับครั้งหน้าแมวจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์กับร้านอาหารร้านไหน หรือเป็นร้านสัญชาติไหน คอยติดตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย